บริการเติมเกมราคาดี ได้ของไว ไว้ใจ เอ็ม ทู เอ็น เติมเกมครับผม
หัวข้อหลักวันนี้มีถึง สอง ตัวละคร ถ้าพร้อมแล้ว This is the answer คนแรก Lionel Bestass นักรบผู้ใช้ดาบและน้ำแข็ง โดยค่า stat พื้นฐาน มีค่าโจมตีกายภาพที่แรงสมเป็นตัว damage แต่มีบางอย่างที่คิดต่างนิดหน่อยนะครับ skill น่าสนใจเน้นการเบรก หนึ่งถึงสาม ฮิตจากดาบและ สาม ฮิตจากน้ำแข็ง นอกจากนี้ยังสร้าง buff ป้องกันกายภาพตัวเองและ debuff ป้องกันกายภาพศัตรูได้ passive มีทางเพิ่มพลังป้องกันหากมีสถานะผิดปกติ และเพิ่ม boosting point ต้นเกม ซึ่งโดยรวมเป็น passive ทรงแท้งอย่างแน่นอน Crest of Bestas เพิ่ม damage ดาบง่าย Hit Point ให้เยอะ แต่การ buff โจมตีกายภาพและ cri ยังคงต้องพึ่งให้ผู้ใช้มี debuff ติดตัวเช่นกันครับ skill set นี้เน้นไว้เล่นเพื่อเสริมการเบรกทั้งดาบและน้ำแข็งทำให้อนาคตมีบทบาทมากขึ้นในหออาชีพนักรบนะ เซตอุปกรณ์ตามหลักแล้ว อาวุธมาดันมาแรงมากและเป็นเกรดที่ดีที่สุดสำหรับสายเปย์ควรเน้นประดับ Lionel ควบคู่กับของโคเลนด้วยนะ จากข้อเปรียบเทียบ Lionel มีค่าโจมตีกายภาพและป้องกันที่สูงสุด แต่หากมองรอบด้านตามความเป็นจริงแล้วล่ะก็ฟิโอเล่ใช้งานดีที่สุดในสายดาบครับ การจัดทีมขออนุญาตตัดทีมฟาร์มถั่วนะครับ เพราะอนาคตมีนักรบที่เก่งกว่า Lionel อย่างแน่นอน ส่วนทีมดาบที่เห็นในปัจจุบันนี้ คือเป็นทรงแบบนี้เลย ถ้าขาดเหลืออะไรให้ adapt เอาเองครับ ดังนั้นข้อสรุปของ Lionel ในตอนนี้คือ ไม่ต้องรีบมีเหมือนเคสโคเรน อนาคตมี skill tank ชัวร์นอกจากนี้รอ เอ ทู ทู บี และลาดีกว่าครับ ต่อมาก็คนสุดท้าย Varkyn นักวิชาการผู้ใช้เวทแสง โดยค่า stat พื้นฐานมี hit point ที่เด่นมาก และพลังโจมตีเวทดีด้วย ส่วนค่า speed แย่มากนะ skill น่าสนใจเน้นการเบรกแสง หนึ่ง กับ สาม hit และ debuff เวทเป้าเดี่ยวที่เหมือนกับโนเอล passive มี damage แสงที่สูงมาก แต่การเพิ่มค่าโจมตีเวทให้สูงจำเป็นต้องทำให้ค่า skill point เหลือครึ่งหนึ่ง ซึ่งเอาไว้ทำโจทย์ใน เอ็น พี ซี ยกเว้น Arena นะ ขอย้ำว่า Tactician Code ใช้ได้เฉพาะ Varkyn เท่านั้น โดยจะใช้ได้ดีตอนค่า skill point เหลือครึ่งหนึ่งทำให้ปรับตามรูปเกมได้ว่าจะใช้หรือไม่ตามความต้องการของผู้เล่นนะ skill set เน้นง่ายๆ คือยิงแสงอย่างเดียว ส่วน debuff นั้นแล้วแต่รูปเกมครับ เซตอุปกรณ์ยังคงเชียร์มาดันอยู่เหมือนเดิม ส่วนสายเปแนะนำว่าให้ใส่ของเอลิซากับอื่นๆ ที่เน้นค่าโจมตีเวทนะครับ จากข้อเปรียบเทียบถ้าพิจารณาที่เวทแสงด้วยกันตามความเป็นจริงแล้วล่ะก็โอเดตครบเครื่องกว่าเพราะ Varkyn เป็นตัวทดแทนโอเดตเลยก็ว่าได้ การจัดทีมแสงตอนนี้โอเคมากแต่ต้องรอตัวละครที่ดีกว่านี้เพื่อให้เอลซ่าเป็น backpack เต็มตัวครับ ดังนั้นข้อสรุปของ Varkyn ในตอนนี้คือปั้นให้สุดเถอะเพราะว่าที่กี่เลนกับกอซัมกว่าจะเก่งต้องรออาวุธฟอร์จูนเลยนะ ส่วนเวทแสงที่นิยมต้องรอคือโอเดตและโอฟิเลียครับ วิเคราะห์สถานการณ์แบนเนอร์ตอนนี้คืออยากให้รอตัวละคร collab เลยดีกว่าดังนั้นรออาเดลกับเอเดียเนี้ยแหละแต่โดยส่วนตัวเชียร์เทียเรียนกับโอฟิเลียนะครับ วันนี้เลิกคลาสแล้วหวังว่าพี่เก่าจะไม่หลงไปกด Lionel กันเพราะเดี๋ยวนี้ทับทิมฟรีหกร้อยเมตรต่อเดือนโดยประมาณหาไม่ได้ง่ายๆขอเตือนด้วยความหวังดีจริงๆแล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าสวัสดีครับ